สถานการณ์การแพร่ระบาดที่เป็นวงกว้างแบบนี้นะครับคุณผู้ชมที่จะเดินทางข้ามจังหวัดอาจจะต้องตรวจเช็คก่อนนะครับว่าจังหวัดที่จะเดินทางไปนั้นมีคำสั่งกักตัวผู้ที่เดินทางมาจากนอกพื้นที่หรือไม่นะครับซึ่งล่าสุดตอนนี้มีอยู่ 46 จังหวัดด้วยกันนะครับแต่ถ้าไปดูที่ภูเก็ต เขาไม่เลือกวิธีการกักตัวนะครับแต่ว่าใช้วิธีการคัดกรองความเสี่ยงผู้ที่จะเดินทางเข้าพื้นที่แทนนะครับคุณพึ่งนภาครับ
ค่ะใช่ค่ะซึ่งเมื่อวานนี้เป็นวันแรกนะคะที่จังหวัดภูเก็ตนั้นเริ่มใช้มาตรการคัดกรองความเสี่ยงหรือว่า Rapid Test นะคะกับผู้ที่เดินทางจากพื้นที่สีแดงเข้ามานะในพื้นที่ค่ะซึ่งเท่าที่สอบถามจากผู้ประกอบการนะก็บอกว่าก็เห็นด้วยนะคะเพราะว่าน่าจะทำให้ธุรกิจและเศรษฐกิจของจังหวัดภูเก็ตนั้นขับเคลื่อนต่อไปได้บ้างค่ะ คุณผู้ชมคะเพื่อควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 หลายจังหวัดก็ได้กำหนดให้ผู้ที่เดินทางมาจากนอกพื้นที่ หรือพื้นที่เสี่ยงค่ะต้องรายงานตัวก่อนแล้วก็ต้องกักตัวซึ่งการกักตัวนะคะก็เป็นไปตามเงื่อนไขของแต่ละจังหวัดค่ะซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถตรวจสอบได้ที่สบคมท.ค่ะ แต่ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะไม่ใช้วิธีการกักตัวค่ะแต่ว่าให้ผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่สีแดงเข้ามาจังหวัดภูเก็ตนั้นผ่านทางสนามบินผ่านทางการ ตรวจท่าฉัตรไชยแล้วก็ทุกท่าเรือค่ะจะต้องเป็นผู้ที่ได้รับวัคซีนป้องกันโควิด -19 ครบ 2 โดสก่อนนะคะหรือว่าได้รับการตรวจหาเชื้อโควิด -19 นะคะ โดยใช้วิธี RT-PCR ภายใน 72 ชั่วโมงค่ะก่อนการเดินทางหากไม่มีเอกสารรับรองนะคะก็จะต้องเข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ด้วยวิธีการ Antigen Rapid Test ค่ะที่เป็นการคัดกรองความเสี่ยงเบื้องต้นก่อนค่ะซึ่งการตรวจหาเชื้อนี้ฟรีนะคะสำหรับคนไทยค่ะโดยกระทรวงสาธารณสุขนะคะจะเป็นผู้ที่รับผิดชอบค่าใช้จ่ายให้แต่ว่าถ้าเป็นชาวต่างชาติค่ะจะเสียค่าใช้จ่ายคนละ500 บาทค่ะ ซึ่งถ้าตรวจแล้วนะคะผลเป็นลบไม่ติดเชื้อนะคะก็เดินทางท่องเที่ยวต่อได้หรือว่าเข้าไปในพื้นที่ชั้นในของจังหวัดภูเก็ตค่ะแต่ว่าถ้าผลออกมาเป็นบวกติดเชื้อนั้นก็จะต้องถูกนำตัวนั้นไปตรวจหาเชื้อซ้ำอีกครั้งนะคะแล้วก็เข้าสู่ระบบการรักษาค่ะ ขณะเดียวกันก็ต้องมีการโหลดแอปพลิเคชันหมอชนะด้วยแล้วก็ลงทะเบียนออนไลน์ผ่านทางเว็บไซต์ Go Phuket นะคะเพื่อที่จะแจ้งข้อมูลในการเดินทางเข้ามาจังหวัดค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้นะเป็นวันแรกของการใช้มาตรการนี้ค่ะซึ่งเท่าที่สอบถามจากทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตก็บอกว่าใช้เวลาในการตรวจหาเชื้อรวมทั้งตรวจเอกสารด้วยนะคะไม่นานค่ะใช้เวลาประมาณ 15-20 นาทีโดยผู้ที่เดินทางเข้ามาส่วนใหญ่ค่ะก็ต้องมาตรวจคัดกรองเบื้องต้น Rapid Test นะคะมีบ้างค่ะที่ตรวจหาเชื้อ RT-PCR มาก่อนแล้วค่ะส่วนผู้ที่ฉีดวัคซีนครบ2เข็มนั้นมีน้อยค่ะส่วนใหญ่ก็เป็นบุคลากรทางการแพทย์ค่ะ ซึ่งการคัดกรองเข้าพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนี้นะคะก็จะมีไปจนถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้ค่ะซึ่งทางจังหวัดก็บอกว่าจะประเมินอีกทีนะคะว่าจะขยายการใช้มาตรการนี้ต่อไปอีกหรือไม่หรือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงยกเลิกมาตรการดังกล่าวค่ะซึ่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตก็ระบุว่าถือว่าเป็นการซ้อมใหญ่นะคะก่อนที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวในเดือนกรกฎาคมนี้ที่ขณะนี้นะคะรัฐบาลก็ยืนยันแล้วนะคะว่าจะเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติตามแผนเดิมค่ะ
ไอ้โมเดลที่เราทำเนี่ยคือที่เราเปิดเราใช้วิธีคัดกรองแทนการตรวจแทนการกักตัวเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ที่เราจะต้องมีการ rapid test เนี่ย
ค่ะ
มันเป็นเสมือนการ เขาเรียกอะไรอ่ะ ซ้อมใหญ่ของวันที่1กรกฎาคมเพราะถึงวันนั้นจริงๆเราไม่มีการกักตัวถูกต้องไหมครับ
อืม ค่ะ
เรารับวัคซีนครบ 70% เราไม่กักตัวหาก นักท่องเที่ยวเนี่ยมีวัคซีน2เข็มเหมือนกันก็เข้ามาได้เลย นะครับแต่เราไม่รู้ว่าวันนั้นเนี่ยมันจะมีการติดเชื้อหรือไม่มันจะมี
อืม
เหตุผิดพลาดอะไรซึ่งเป็นไปได้ทั้งหมดถูกไหมฮะเพราะวัคซีนก็ไม่ได้ 100% นะในทางการแพทย์เราทราบอยู่แล้วอะ
อืมค่ะ
ว่าถึงแม้จะได้รับวัคซีนแล้วคนคนนั้นก็ยังมีโอกาสติดเชื้อนะครับ แต่ว่ามันน้อยแล้วก็อาจจะเจ็บป่วยได้ไม่รุนแรงอะไรแบบนี้คือ
อืม
การที่เราเปิด ระบบในวันนี้นะฮะมันเป็นคล้ายๆกับการจำลองสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับเราผ่านวันนี้ไปได้เนี่ยเราจะสามารถที่จะ คล้ายๆกับทหารที่พร้อมที่จะรับสถานการณ์ทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นจริงๆในวันที่1กรกฎาคม
ด้านผู้ประกอบการการท่องเที่ยวว่าอย่างไรบ้างนะกับมาตรการคัดกรองเข้าพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนี้ ซึ่งเท่าที่พูดคุยนะคะก็บอกว่าเห็นด้วยค่ะกับมาตรการคัดกรองคนที่จะเดินทางเข้ามาค่ะโดยสามารถควบคุมปริมาณคนที่จะเข้ามาท่องเที่ยวภูเก็ตได้ แล้วก็เห็นว่าการคัดกรองคนนี้ยังช่วยให้ธุรกิจและเศรษฐกิจเดินหน้าต่อไปได้บ้างค่ะ
วิธีการที่เรา สร้างทางเลือกให้ตัวเอง
อืม
ให้กับจังหวัดภูเก็ตครับ
ค่ะ
เพราะถ้ากักก็คือไม่มีใครเข้ามาอยู่แล้วเรารู้กันดีแต่ถ้ากรองเสียแล้วก็มีการบริหาร
อืม
สถานการณ์ให้ใกล้ชิด หา solution บางอย่างที่อาจจะไม่เคยทำต่างๆในหลายจังหวัดก็ มาใช้ที่ภูเก็ตก็ค่อนข้างมั่นใจว่าการกรองทำให้เรา สามารถจะทำให้เราเดินต่อไปได้นะฮะก็คือการระบาดในพื้นที่ถูกควบคุม
อืม
การเติมคนเข้ามามีการจัดการแล้วก็เศรษฐกิจก็ยังพอ ขยับเคลื่อนไหวไปได้บ้างครับ
พูดได้ว่าตอนนี้นะคะภูเก็ตก็เตรียมพร้อมที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติโดยไม่ต้องกักตัวแล้วค่ะโดยทางหนึ่งก็ดำเนินมาตรการป้องกันโรคควบคุมแพร่ระบาดอีกทางหนึ่งก็คือการเร่งฉีดวัคซีนให้กับประชาชนในพื้นที่ให้ได้มากที่สุดซึ่งขณะนี้ภูเก็ตได้รับการจัดสรรวัคซีนเข้ามาในล็อตที่2แล้วนะคะเกือบ 100,000 โดสค่ะโดยจะฉีดวัคซีนเข็ม2ให้กับประชาชนและก็บุคลากรทางการแพทย์ให้เสร็จภายในสิ้นเดือนนี้หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะประชาชน 90,000 คนเนี่ยได้รับวัคซีนล็อตแรกไปแล้วค่ะซึ่งถ้าตามแผนเดิมภูเก็ตก็ตั้งเป้าฉีดวัคซีนให้ได้ 70% ของประชากรในเดือนมิถุนายนก่อนที่จะเปิดรับประเทศรับการเดินทางเข้ามาของชาวต่างชาติค่ะ ก็ต้องยอมรับนะคะว่าการระบาดรอบ 3 และมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดที่ออกมานี้ก็มีผลกระทบต่อธุรกิจอุตสาหกรรมท่องเที่ยวอีกครั้งนะคะ หลายพื้นที่หลายจังหวัดค่ะก็คงจะต้องมาเริ่มนับหนึ่งกันใหม่นะคะ แต่ว่าที่จังหวัดภูเก็ตค่ะก็ยังดูมีความหวังอยู่นะคะหากมีการควบคุมการแพร่ระบาดให้อยู่ในวงจำกัดได้ ประชาชนได้รับการฉีดวัคซีนตามที่ได้มีการตั้งเป้าเอาไว้นะคะ ก็จะช่วยสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวให้เดินทางเข้ามาในจังหวัดภูเก็ตได้บ้างนะคะ
ครับก็ถือว่าเป็นดุลยพินิจของแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดที่เขาจะต้องไปชั่งน้ำหนักนะครับในเรื่องของมิติเศรษฐกิจกับมิติสุขภาพนะครับ
ค่ะตอนนี้ก็ต้องคำนึงถึงเรื่องมิติเศรษฐกิจด้วยนะคะ
ครับขอบคุณคุณพึ่งนภานะครับ